สวัสดีครับ Hôm nay mình sẽ làm món bánh chuối roti như yêu cầu của một bạn đã để lại bình luận trên TikTok của mình. Đây là một món ăn trong những món ăn đường phố của Thái Lan. Hôm nay chúng ta cùng làm nha.
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ
คำสมิดา สวัสดีค่ะแต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปราชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา มินพิชยา บุ๋มปนัดดา มาอนภา เนยโชติกา อภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลือลวง เอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกังวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ตลกด้วยนะไอสัตว์
ไอ้ยาอยากสีเหลือง
Yellow
ฮันแน่ไว้ซะเลยเป่าวงจริงเจ้ากินไข่เต่าส่วงแม่จังเจ้าชอกเล่งปอกเด้งผงทางธุรกิจสีเทาตองเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเจ๊กแม่เล้าโอนเหนื่อยแทกตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟง
โดนช้อนแกล้งว่าโดนช้อนแกล้งโทรบอกแกล้งเฮวีมาแม่
ใส่สบงแต่พลแสลง
คุยยมตะวัสกันสะเพาตะวัสกันสะเพายายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายา
Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. เจอกันครับ.